เด็กเส้นน่ะดีกว่ายังไงอะเด็กเส้นหรือเออเด็กอายุน้อยแล้วกันน้องๆอายุน้อยมันมีความสามารถไงที่ผู้ใหญ่อย่างเราเราไม่มีสี่ห้าหกสิบไม่มีไอ้พวกเอาวิวัฒนาการทาง ไอ ที innovation อะไรต่างๆ แต่เด็กเส้นนะอ่ะนอกจากลูกท่านหลานเธอแล้วอะนะเด็กเส้นมันอมตะเออจริงๆเด็กเส้นดีๆมันก็มีนะคุณคือเด็กเส้นที่พร้อมจะปรับปรุงตัวเองอะพร้อมที่จะน้ำไม่เต็มแก้วน้ำครึ่งแก้วพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงฟังหัวหน้าพร้อมที่จะเข้ามาเรียนรู้งานหรือว่าถ้าเด็กเส้นจัดๆอะลูกเจ้าของอะไรเงี้ยใช่ไหม มันต้องเก็บจริงๆลูกเจ้าของดีๆนะวงเล็บนะดีๆนะพ่อแม่เขาต้องปลูกฝังทัศนคติที่ดีมาสิลูกเจ้าสัวลูกเขาต้องมาแบบติดดินนิดๆอะส่วนมากนะเท่าที่เห็นนะแต่ว่าบางคนก็ อ๋อเด็กเส้นโคตรเยอะใช่ไหมมันก็ทำไงดีอะคุณก็ต้องใช้อะไรความเป็นผู้ใหญ่เข้าแทรกแซงแต่เข้าแทรกแซงปุ๊บมันก็ถึงนายใหญ่ก่อนอยู่ดีถูกปะล่ะเด็กเส้นมันต้องมีวิธีจัดการเหมือนต้องลองภูมิเขาด้วยอะคือสุดท้ายแล้วถ้าเด็กเส้นมันไม่เก่งจริงมันจะอายตัวเองจริงๆนะคุณคิดยังไงเม้นมาบอกหน่อยสิ